สุ่มทำอาหาร
ตามสี
อะไร
เริ่มต้นด้วยการ
สุ่มสี สีม่วง ส่วนผสมแรกของฉันก็คือบลูเบอร์รี่นั่นเองไป เมนูที่เราจะทำนั้นก็คือสปาเกตตี้บลูเบอร์รี่ซอส เอาบลูเบอร์รี่ที่เราปั่นมาเมื่อกี้ ปรุงรสด้วยน้ำตาล เกลือ นี่ครีมชีสไป เติมครีม สีน้องเขากลายเป็นแบบว่าม่วงๆแล้ว เพิ่มด้วยพริกไทยพาเมซานนิดหน่อย สีสวยมาก feel เหมือนกินสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศแต่อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ แล้วพอใส่ครีมชีสเข้าไปนิดนึงอ่ะ มันมีความนวลนัวอูมามิ อร่อยมาก อยากชิมบ้างอะเจเจ